ชาวบ้านพบเต่าป่าตกบ่อร้างลึก 10 เมตรนาน 3 เดือนลูกสาวกลับมาบ้านทราบเรื่องแจ้งกู้ภัยให้ช่วยเหลือขึ้นมาได้ หนุ่มอ่าวใหญ่ขี่รถกลับบ้านหลับในพุ่งชนต้นไม้ดับเป็นรายที่ 3 อุบัติเหตุ 7 วันสงกรานต์ตราดสท.บ่อพลอยหันมาทำสวนทุเรียนอย่างจริงจังหลังปลูกเล่นๆไว้หน้าบ้านแค่ 4-5 ต้น หนุ่มอ่าวใหญ่ขี่รถกลับบ้านหลับในพุ่งชนต้นไม้ดับเป็นรายที่ 3 อุบัติเหตุ 7 วันสงกรานต์ตราด เวลา 5:30 น.ในวันที่ 16 เมษายน 2564 สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนต้นไม้มีผู้เสียชีวิต1รายก่อนถึงถนนสายตราดแหลมศอกใกล้เคียงทางเข้าโรงฆ่าสัตว์หมู่ 2 ตำบลหนองกระทงอำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังรับแจ้งเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมประสานกู้ภัยหลักเกาะจังหวัดตราดและแพทย์เวรโรงพยาบาลตราด เดินทางมาร่วมตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ Honda PCX สีแดงหมายเลขทะเบียน 1 กกยจาน4101 ตราดชนกับต้นไม้ริมถนนขนาดใหญ่ ข้างศพพบ ศพนายภาคภูมิเพิ่มญาติอายุ 23 ปี บ้านอยู่ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังจากนายแพทย์อภินัทสุดประเสริฐชนสูตรศพเบื้องต้นพบว่าผู้เสียชีวิต ได้รับกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงที่ศีรษะหลังจากชนต้นไม้ นายธนพรเทพศิริเพื่อนผู้ตายที่ขับรถมาด้วย ได้ให้การกับตำรวจว่าตนเองและนายภาคภูมิมาเที่ยวที่บ้านเพื่อนตัวเมืองตราดและช่วงเช้ามืดได้เดินทางกลับโดยตนเองขับรถยนต์ส่วนนายภาคภูมิขี่รถจักรยานยนต์ตามมาซึ่งตนเองและเพื่อนขับขี่ตามกันมาตลอดทางเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุสังเกตเห็นเพื่อนหายไปจึงขับรถเวียนกลับไปดูพบว่า เพื่อนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้คาดว่านายภาคภูมิน่าจะหลับในขณะขับขี่รถกลับบ้านเนื่องจากไม่พบร่องรอยการเบรกมีเพียงร่องรอยของรถจักรยานยนต์ที่พุ่งเข้าชนต้นไม้ก่อนที่ตำรวจได้มอบศพให้กับญาติเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป ส่วนอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นผู้เสียชีวิตรายที่ 3 ของจังหวัดตราดในช่วง 7 วันอันตรายเทศกาลสงกรานต์ 2564 โดยสถิติอุบัติเหตุตั้งแต่วันที่ 10-15 เมษายน 2564 มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 28 ครั้ง บาดเจ็บ 29 ราย เสียชีวิต 2 ราย ในวันที่ 11-12 เมษายน 2564 ยานพาหนะที่ประสบอุบัติเหตุมากที่สุด คือรถจักรยานยนต์ สาเหตุให้บาดเจ็บและเสียชีวิต คือไม่สวมหมวกนิรภัย และขับขี่ด้วยความเร็วชาวบ้านพบเต่าป่าตกบ่อร้างลึก 10 เมตรนาน 3 เดือนลูกสาวกลับมาบ้านทราบเรื่องแจ้งกู้ภัยให้ช่วยเหลือขึ้นมาได้ ป้าเจ้าของบ้านบอกว่าพบไข่เต่าเมื่อ 3 เดือนบริเวณขอบบ่อตามหาจนเจออยู่ในบ่อไม่กล้าบอกใครกลัวถูกจับไปแกง จังหวัดตราดเมื่อเวลา 11 นาฬิกาในวันที่ 15 เมษายน 2564 เจ้าที่ห้องวิทยุสื่อสารสมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดได้รับแจ้งจากชาวบ้านตำบลหนองคันทรง ขอความช่วยเหลือจากอาสาสมัคร ให้ช่วยเหลือเต่าที่ตกอยู่ในบ่อร้างที่อยู่ภายในสวนหลังบ้าน เนื่องจากเต่าตัวดังกล่าวตกอยู่ในบ่อนานกว่า 3 เดือนแล้ว จึงได้แจ้งประสานไปยังอาสาสมัครในพื้นที่บ้านแหลมหินตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราด ให้เดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ 87 หมู่ 3 ตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราด ที่อยู่ภายในซอยเทพประธานเมื่อไปถึงพบนางสาวสิริอมพรศรีพุทธรัตน์อายุ 55 ปี เจ้าของบ้านได้ยืนรอ และพาเดินไปดูสวนด้านหลังบ้าน ซึ่งพบบ่อน้ำที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว โดยทางเจ้าของบ้านได้นำกิ่งไผ่มาปิดล้อมบริเวณขอบบ่อไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คนหรือสัตว์ตกลงไปนายเกรียงไกรสมบัติบูรณ์อาสาสมัครกู้ภัยพร้อมเพื่อนอาสาอีกหนึ่งคน ได้เข้าไปตรวจสอบชะโงกดูพบว่าบ่อดังกล่าวเป็นบ่อน้ำเก่าอายุประมาณ 50 ปี ซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่อย่างใดเมื่อชะโงกดูในบ่อน้ำประมาณความลึกมากกว่า 10 เมตร และไม่มีน้ำอยู่ในบ่อ พบเห็นเต่านอนซุกตัวอยู่ จากการประเมินสถานการณ์การช่วยเหลือ ต้องหาบันไดที่มีความยาวมากกว่า 10 เมตรเพื่อลงไปช่วยเหลือเต่า แต่อาสาสมัครได้บันไดยาวเพียง 10 เมตรเท่านั้น เจ้าของบ้านจึงแนะนำให้ใช้บุ้งกีผูกเป็นกระเช้าและหย่อนลงไปในบ่อ และใช้ไม้ไผ่ที่มีความยาวมากกว่าความลึกของบ่อ เขี่ยเต่าให้เข้าไปอยู่ในบุ้งกี แล้วก็สาวเชือกนำเต่าขึ้นมาจากบ่อได้ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 10 นาทีเท่านั้น นางสาวสิริอัมพรกล่าวว่า ตนเองทำงานอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีได้กลับมาบ้านในช่วงวันหยุด และวันนี้กำลังจะกลับไปทำงาน แต่แม่ได้เล่าให้ฟังว่ามีเต่าตกอยู่ในบ่อน้ำหลังบ้าน จึงได้เดินไปดู เห็นมีเต่าจริง จึงได้แจ้งขอความช่วยเหลือไปยังองค์การบริหารส่วนตำบล ที่รู้จักให้แจ้งขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย ด้านนางสมจิต หนองแพรอายุ 77 ปีบอกว่า เมื่อ 3 เดือนก่อนเจอไข่เต่าตกอยู่บริเวณขอบบ่อน้ำ จึงได้เก็บมาให้เพื่อนบ้านดู เพราะไม่รู้ว่าเป็นไข่อะไร ทีแรกเข้าใจว่าเป็นไข่งู แต่เพื่อนบ้านบอกว่าเป็นไข่เต่า จึงได้ให้ลูกสาวอีกคน ไปเดินหาดูจนพบว่ามีเต่าตกอยู่ในบ่อน้ำ แต่ไม่กล้าบอกใครเพราะกลัวว่าจะมีคนมาจับเอาไปกิน จนกระทั่งลูกสาว มาเล่าให้ฟัง ลูกสาวจึงหาทางให้คนมาช่วยเหลือ เพราะหากไม่มีคนมาช่วยเหลือต้องรอให้ฝนตกหนักน้ำท่วมบ่อ เต่าจึงจะสามารถว่ายน้ำขึ้นมาได้ แต่ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหน ที่เต่าจะสามารถขึ้นมาได้ นายเกรียงไกรอาสาสมัครกู้ภัยบอกว่าหลังจากรับแจ้งได้เดินทางมาดูที่หน้างานก่อนที่วางแผนให้การช่วยเหลือเต่าว่าควรที่จะลงไปช่วยเหลือ ว่าที่จะลงไปช่วยเหลือหรือจะหาวิธีการใด แต่มองดูแล้วการลงไปช่วยเหลืออาจจะไม่ได้ เพราะมี แต่มองดูแล้วการลงไปช่วยเหลืออาจทำไม่ได้เพราะบ่อมีความลึก และมองดูแล้วเต่าตัวไม่ใหญ่มากจึงคิดหาวิธีการอื่นพอดีเจ้าของบ้านบอกว่าให้เอาบุ้งกีมาผูกเชือกเป็นกระเช้าหย่อนลงไป ใช้ไม้ไผ่เขี่ยเต่าเข้าบุ้งกีซึ่งวิธีนี้ได้ผลไม่ได้ยุ่งยากใดๆ ใช้เวลาไม่นานก็สามารถช่วยเหลือเต่าขึ้นมาได้ ซึ่งจากการจับตัวเต่าดูเต่าตัวเบามาก จะเป็นเพราะอดอาหารมาเป็นเวลานาน ซึ่งหลังจากนำเต่าขึ้นมาแล้ว นายเกรียงไกรได้นำเต่าไปใส่กะละมังและตักน้ำใส่ให้พร้อมกันนั้น ให้เจ้าของบ้านได้ไปเด็ดผักบุ้งมาใส่เพื่อให้เต่าได้กินน้ำกินผักบุ้งก่อน จากนั้นก็จะมอบให้อาสาสมัครกู้ภัยนำไปปล่อยในวัดลำดวนเพื่อให้อยู่กับธรรมชาติต่อไป
บขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
หนุ่มคลองใหญ่วัย 31 ปีอาชีพเสมียนออฟฟิศถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 2 ใบ 12 ล้านบาท แฟนสาวเผย หมอดูบ่อไร่ ทักว่าจะถูกรางวัลใหญ่ ส่วนเงินรางวัลจะแบ่งไปทำบุญ แบ่งให้พ่อแม่ เมื่อเย็นวันที่ 16 เมษายน 2564 ที่สถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่จังหวัดตราดนายสมหวัง ชัยวาทีอายุ 31 ปี เป็นชาวบ้านในอำเภอคลองใหญ่ ได้เดินทางมาขอลงบันทึกประจำวันด้วยตัวเอง เป็นผู้ถูกรางวัลที่ 1 ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 หมายเลข 100787 นายสมหวังกล่าวว่าตนเองมีอาชีพเป็นเสมียนออฟฟิศในอำเภอคลองใหญ่ สำหรับเลขที่ถูกไม่ได้เป็นเลขในฝัน แต่เป็นเลขที่ตนเองติดตามซื้อมานานคือเลข 87 งวดนี้ก็เช่นกัน เมื่อวันที่ 14 เมษายนตนเองได้ไปส่งแฟน ซื้อของที่ตลาดจึงได้แวะหาซื้อเลข 87 และได้ลอตเตอรี่เลข 100787 มา 1 คู่ นายสมหวังบอกอีกว่า ไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรกับตนเองว่าจะถูกหวยไม่ได้ฝัน แต่แฟนเล่าว่ามีหมอดูทักที่อำเภอบ่อไร่ ว่าแฟนของเราจะถูกหวยรางวัลใหญ่ ว่าแฟนของเราจะถูกรางวัลใหญ่ สำหรับเงินที่ได้จะนำไปทำบุญให้พ่อให้แม่ และดูแลลูกและครอบครัวสท.บ่อพลอยหันมาทำสวนทุเรียนอย่างจริงจังหลังปลูกเล่นๆไว้หน้าบ้านแค่ 4-5 ต้น เผยเริ่มจากการเรียนรู้ปลูกทุเรียนใหม่ทั้งหมดปีแรกแสนกว่าบาท แต่ปีนี้คาดได้เป็นหลักล้าน สท.บ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดหันมาทำสวนทุเรียนอย่างจริงจังเมื่อ 6 ปีที่ผ่านมา จนล่าสุดเมื่อปีที่แล้วได้ผลผลิตเพียงหลักแสนเท่านั้น แต่ปีนี้ตั้งเป้าได้ทุเรียน 3-4 พันลูกจาก 130-150 ต้นที่ปลูกไว้ คาดได้เงินหลักแสนบาท หลังก่อนหน้านี้ปลูกทุเรียนเล่นไว้หน้าบ้านแค่ 4-5 ต้นเท่านั้น นายย้อนทองใบสท.บ่อพลอย เปิดเผยว่าเมื่อก่อนได้ปลูกทุเรียนไว้หน้าบ้านเพียง 4-5 ต้นเท่านั้น เมื่อ 30 ปีที่แล้วปลูกไว้ไม่คิดว่าจะทำรายได้จากทุเรียน พอผลผลิตออกมา ก็มีแต่เม็ดไม่มีเนื้อ ก็เลยไม่คิดว่าจะปลูกทุเรียนจริงจัง กระทั่งได้รับการแนะนำจากเพื่อน เรื่องการปลูกทุเรียนว่าในปัจจุบันหลายคนปลูกทุเรียนแล้วรวย ตนจึงหันมาศึกษาอย่างจริงจัง ซึ่งการเริ่มต้นนั้นตนเองได้เข้าไปศึกษา เพื่อนที่ปลูกทุเรียนในจังหวัดจันทบุรีในการเริ่มต้นการทำทุเรียน แล้วก็กลับมาลงมือทำสวน ทุเรียนอย่างจริงจังเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ปรับพื้นที่ปลูกต้นทุเรียนได้ประมาณ 130-150 ต้น กระทั่งปีที่ผ่านมามีรายได้จากทุเรียนเพียงหลักแสนบาท แต่ปีนี้คาดว่าน่าจะมีรายได้ประมาณ 1 ล้านบาท จากการประเมินผลผลิต 100 ตัน ตันละ 30-40 ลูกนาย ย้อนกล่าวว่า ตอนนี้เมื่อเห็นผลผลิตแล้วก็อยากจะมาปลูกทุเรียนอย่างเดียวแล้ว เพราะรายได้ดี ได้เงินไม่ก้อน การดูแลก็ง่าย แต่ต้องดูแลตามสภาพอากาศ สภาพของต้นทุเรียน